สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งเลข สองตัวล่างออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เลขหน้าสามตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสองสองออกครั้งที่สองแปดศูนย์เก้า